หนูอยากกิน หนูหิว นี่ฉันกำลังได้ยินอะไร มีคนหิวเหรอ เชฟจะไปช่วยเดี๋ยวนี้ ไม่มีใครทำอาหารให้หลานสาวได้ดีเท่ากับย่าอีกแล้ว น้องสาวเธอหิวเหรอ เดี๋ยวพี่จะไปช่วยเอง หนูหิว หนูอยากกินอะไรอร่อยๆ เริ่มที่อะไรง่ายๆ ทำเฟรนช์ฟรายให้หนูหน่อยนะ ง่ายมาก ไม่ต้องห่วง ฉันแค่อยากรู้วิธีทำอาหาร ในขณะที่ทุกคนกำลังปอกหมากฝรั่ง ฉันจะเอาน้ำมันมาอุ่นเลยดีกว่า ก็นะ มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด ก็น้ำมันเกือบจะร้อนแล้ว งั้นถึงเวลาใส่มันฝรั่งสำเร็จรูปลงไป ไม่ หยุดนะ น้ำมันกระเด็น ร้อน ช่วยด้วย เธอทำอะไรลงไปนะ่ะ เป็นเพราะเธอเราเกือบถูกน้ำมันร้อนลวกๆเลย เราควรจะใส่น้ำมันอย่างระมัดระวัง จากนั้นก็ค่อยๆทอดมันฝรั่ง ทันท่านไม่มีอะไรยากเลย
Okay.
เฟรนช์ฟรายพร้อมแล้ว ที่เหลือก็แค่เพิ่มซอสมะเขือเทศ เอาจริงเหรอ ในความคิดฉันมันก็แค่มันฝรั่งทอดธรรมดา ส่วนฉันจะทำเฟรนช์ฟรายของจริง แต่มันยังไม่หมดนะ ตอนนี้ฉันจะทำผลงานชิ้นเอกจากมันฝรั่งทอด ฉันต้องใช้เบคอน ซอส และแน่นอนใบโรสแมรี่ กลิ่นหอมสุดๆโอ้
Bingo.
ฉันยังมีไพ่ไม้ตายอยู่ ทำไมไม่ใช้เยลลี่รูปมันฝรั่งล่ะ เขาบอกว่ากินกับซอสรสสตรอเบอรี่ก็ยิ่งอร่อย
Okay.
ว้าว หนูอยากลองกินมันฝรั่งจานกลางก่อน คุณย่า นี่มันอร่อยมากเลย อ๋อ อี หนูไม่ชอบใบโรสแมรี่ ขอโทษนะคะเชฟ แต่หนูไม่ชอบมันน่ะ แต่หนูชอบไอเดียเยลลี่มันฝรั่ง พี่ชายทำได้ดีมาก ตอนนี้หนูไม่รู้ว่าจะเลือกใครดี งั้นคุณย่าเป็นผู้ชนะ เย้ ครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่ยากขึ้น ทุกคนต้องทำซูชิ
Come on!
ไม่มีปัญหา จะใช้วัตถุดิบที่ดีที่สุดเลย ซูชิ ซูชิ ใช่แล้วคุณย่าไม่รู้ว่าเคยกินซูชิไหม แล้วไงฉันจะทำซูชิที่เธอต้องฝันถึงแน่ๆซูชิธรรมดามันน่าเบื่อ แต่ถ้าเป็นซูชิที่ทำมาจากลูกกวาดล่ะ แทนที่จะใส่ครีมชีสจะใส่วิปครีมแสนอร่อยลงไป และมันจะต้องมีเยลลี่หมีด้วย เยี่ยมไปเลย แล้วก็อย่าลืมราดซอสช็อกโกแลตลงไปด้วย มันเป็นความคิดที่น่าสนใจมาก ซูชิของย่าก็พร้อมเร็วๆนี้แหละ สิ่งที่สำคัญก็แค่ทำตามเชฟ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ไม่มีอะไรยุ่งยากงั้นเหรอ งั้นมาดูกันว่าซูชิของคุณย่าจะเป็นยังไง ย่าก็ใส่ซอสได้เหมือนกัน ไม่ต้องฉลาดมากก็ทำได้ นี่มันอะไรกันอะโวคาโดเหรอ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการม้วนที่สมบูรณ์แบบ ที่คุณย่าไม่น่าจะทำสำเร็จ ทันท่านซูชิสุด perfect พร้อมแล้ว แย่จัง ย่าไม่คิดว่าซูชิมันจะออกมาดูไม่ได้เลย ถึงเวลาห่อซูชิด้วยแซลมอน ที่สำคัญคือใส่ปลาเยอะๆ จากนั้นตัดให้พอดีคำ และเราต้องไม่ลืมซอสโซยุ เธอบอกว่าปลางั้นเหรอ
Okay.
ได้เลย เรียบร้อย
<laughs>
ฉันหวังว่ามันจะออกมาอร่อยนะ ว้าว
Oh no!
ซูชิของเชฟน่ากินกว่าเยอะเลย
Bingo!
ฉันเอาจานแย่ๆไปเสิร์ฟให้หลานสาวของฉันไม่ได้หรอก แต่ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ทำไมไม่เอาแตงกวามาทำซูชิล่ะ มันทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ
Oh, really?
และน่าสะอิดสะเอียน ทำไมงั้นล่ะ แตงกวาเป็นวัตถุดิบชั้นยอดสำหรับซูชิเลย ที่เหลือก็แค่ยัดข้าวเข้าไป ไม่เห็นน่ากินเลย รอแป๊บหนึ่งย่ายังไม่เสร็จ ทันทานดูสิ สวยสุดๆเลย นี่มันอะไรกัน
What?
หนูไม่เคยเห็นซูชิแตงกวากับข้าวมาก่อน แถมยังไม่มีปลาด้วย หนูจะไม่กินมันเด็ดขาด แต่หนูจะลองซูชิหวานๆด้วยความเต็มใจ
Hooray!
อร่อย แต่ก็ยังไม่น่าพอใจเท่าไหร่ เหลือจานสุดท้าย นี่แหละซูชิของจริง อร่อยจัง เชฟเป็นผู้ชนะ ขอบคุณ แต่มันก็แน่นอนอยู่แล้ว
Oh no!
หนูหวังว่าทุกคนจะทำวาฟเฟิลได้ เข้าใจแล้ว ฉันจะทำแป้งโด ฉันว่าฉันไม่น่ามีปัญหาอะไร
Okay.
งั้นก็ใส่น้ำตาล คนให้มันเข้ากัน เยี่ยมไปเลย ถึงเวลาใส่แป้ง โอ้มันปลิวเข้าจมูกฉันฮัทเช่ ว้าวเขาทำวัฟเฟิลได้ไหม ไม่เป็นไรแป้งยังมีเหลือทำวัฟเฟิลแสนอร่อยอีกเยอะ
Oh, no!
เธอก็แค่ต้องคนทุกอย่างให้เข้ากัน มาทำกันเลย เอาละตอนนี้แป้งโดที่เสร็จสมบูรณ์ก็พร้อมเทลงบนเครื่องทำวัฟเฟิลแล้ว นี่จะเป็นวัฟเฟิลที่อร่อยที่สุดในชีวิตของน้องสาวฉันเลย แป้งโดออกมาอร่อยมาก และที่สำคัญที่สุดก็คือไม่มีเปลือกไข่หล่นลงไปฉันหวังมันจะออกมาเป็นวัฟเฟิลแสนอร่อยนะ ทุกคนใส่น้ำตาลเยอะมากแต่ฉันรู้ว่าน้ำตาลมันไม่ดีต่อสุขภาพ ดังนั้นฉันจะใส่มะเขือยาวลงไปแทน และทำแป้งโดจากมัน มาทำกันเลยมันจะต้องออกมายอดเยี่ยมสุดๆดีมาก และตอนนี้ก็ใส่ไข่กัน และแน่นอนแป้งด้วย และก็ปั่นให้เข้ากัน และก็เพิ่มสีเขียวเพื่อรสชาติ แค่เสียงก็ชวนอ้วกแล้ว แต่แป้งโดนี้มันดีกว่าแป้งโดของเธอแน่นอน
What?
ตอนนี้เธอก็สามารถใส่มันลงไปในเครื่องทำวาฟเฟิล แค่นี้เอง จากนั้นก็จับเวลา มันจะได้ไม่ไหม้ ใช่ ต้องจับเวลาด้วย โอ้ เหมือนวาฟเฟิลจะไหม้นิดหน่อย โอ้ย ร้อน ร้อน แต่ไม่เป็นไร
Bingo!
ฉันปกปิดหน้าตาที่ไม่น่ากินของมันได้ด้วยวิปครีม เบอร์รี่ และช็อกโกแลตไซรัป แบบนี้เลย มันเยี่ยมไปเลย ตามธรรมเนียมแล้วฉันจะเทน้ำเชื่อมเมเปิลลงไปบนวัฟเฟิลของฉัน เนยสักชิ้นก็ไม่เสียหาย
Oh, really?
โอ้ น่ากินมาก และฉันจะตกแต่งวัฟเฟิลเพื่อสุขภาพด้วยผักสุขภาพ มาลองกันเถอะ หนูจะเริ่มจากจานนี้ โอ้อี พี่ชายวัฟเฟิลของพี่มันไหม้หนูไม่กินมันแน่นอน อันนี้ล่ะ อีวัฟเฟิลในรสชาติเหมือนมะเขือยาวแล้วก็หญ้าด้วย หนูเกลียดมันเหม็นเขียว แล้วอันนี้ล่ะ มันดีมากเลย โอ้ใช่ นี่แหละที่หนูต้องการ คุณย่าชนะรอบนี้ เย้ สุดท้ายหนูอยากดื่มกาแฟอร่อยๆ ได้เลย ง่ายๆ ฉันนึกอะไรเจ๋งๆออก กาแฟร้อนๆมันน่าเบื่อจะตาย เดี๋ยวนี้ต้องกินกาแฟเย็นหรือฟรปปูชิโน่นำเทรนด์สุดๆ เธอแค่ต้องใส่น้ำแข็งลงไปในแก้วใหญ่ๆ จากนั้นก็ราดช็อกโกแลตลงไป และแน่นอนเราต้องไม่ลืมกาแฟ และฉันก็ได้มันมาจากสตาร์บัคส์ และเพิ่มเครื่องดื่มช็อกโกแลตจากทวิกซ์ลงไปด้วย ฉันจะปั่นมันนิดหน่อยและใช้มันแทนนม ส่วนย่าจะทำอะไรแบบคลาสสิกแบบกาแฟซอง ย่ารู้ว่าหลานของย่าต้องชอบแน่ๆ แทนเกือบเสร็จแล้ว ที่เหลือเธอก็แค่ต้องเพิ่มวิปครีมและก็ขนม
Let's go!
โอริโอคุกกี้ อร่อยจัง แล้วก็ช็อกโกแลตแท่ง และแน่นอนอย่าลืมใส่หลอดด้วย งั้นก็ถึงเวลาฉันทำกาแฟแล้ว ด้วยที่ชั่งฉันตวงปริมาณกาแฟที่เหมาะสม เยี่ยม
Okay.
ตอนนี้ฉันจะบดมันให้ละเอียด
Uh-oh.
ดูและเรียนรู้ จากนั้นฉันจะเทน้ำร้อนลงไปที่กาแฟ เขาทำกาแฟกันแบบนี้จริงๆเหรอ เยี่ยมเลย จากนั้นฉันจะเทกาแฟลงไปในถ้วย แล้วก็มาทำฟองนมกัน
Hooray!
และเธอก็ไม่ควรลืมเรื่องหน้าตาด้วย ดูสิสวยงามมาก หนูจะเริ่มจากแก้วตรงกลาง คุณย่าหนูจำกาแฟนี้ได้ แล้วก็ถึงเวลายอมรับแล้วว่าหนูไม่ชอบมันสักนิด
Oh.
Okay.
แก้วนี้ดูดีกว่าเยอะเลย อร่อย แต่มันขมมากเกินไปสำหรับหนู
No.
เหลือผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายแล้ว นี่มันอร่อยมาก พี่ชายพี่ชนะแล้ว เย้ในที่สุด เอาล่ะแต่ละคนต้องหมุนวงล้อกัน แล้วถ้าตกที่อันไหน เธอก็ต้องแต่งหน้าเค้กด้วยอันนั้น ว้าวดูเหมือนบริตนี่จะโชคดีมากเลย เธอได้แต่งเค้กด้วยไอศครีม งั้นก็ ตาแอนแล้วล่ะ มาดูกันว่าเธอจะได้อะไร พริกเผ็ดๆงั้นเหรอ ถามจริง แล้วมันจะใช้ตกแต่งเค้กได้ยังไงกันนะ แต่ก็ช่วยไม่ได้นะแอน เธอไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ แต่ต้องยอมนะว่าพริกมันดูไม่แย่เท่าไหร่ สิ่งที่สำคัญก็แค่อย่านึกถึงรสชาติของมัน
Oh, come on.
ตอนนี้บริตนี่จะเริ่มแต่งเค้กของตัวเองเหมือนกัน ไอศครีม พวกเธอชอบไอศครีมไหมตอบพวกเราได้ในคอมเมนต์นะ ว่าไอศครีมรสชาติไหนที่พวกเธอชอบมากที่สุด บริตนี่เริ่มตกแต่งตรงกลางด้วยไอศครีมรสสตรอเบอรี่ น่ากินสุดๆเลย
Yummy.
แล้วเรามีอะไรอีกล่ะ รสกล้วยงั้นเหรอ โอ้ใช่ กลิ่นหอมชวนกินสุดๆ และรสชาติก็สุดบรรยาย แต่ก็ใช้อีกถังหนึ่ง มันต้องดูเลิศสุดๆข้างบน ใช่แล้วขอไอศครีมอีก แอนก็เริ่มแต่งเค้กของเธอเหมือนกัน ด้วยพริกกันนะ โอ้ นี่มันอะไรกัน โอ้บริตนี่ แบบนี้เธอสามารถให้นกบนฟ้ากินได้เลยนะเนี่ย เป็นตึกไอศครีมที่สูงมากๆ เยี่ยม แอนหุบปากหน่อยแมลงวันบินเข้าไปแล้ว งั้นก็ฉันจะเริ่มกินแล้วนะ โอ้ใช่ อร่อยสุดๆ ทั้งไอศครีม ทั้งเค้ก ทั้งลงตัวเวอร์ แอนเธออยากลองไหม ฝันไปเถอะ ทั้งหมดเป็นของฉัน และเธอก็ลองเค้กของเธอได้แล้ว ก็ได้ มันจะขนาดไหนกัน เค้กกับพริกก็ดูไม่แย่นะ เออกินแล้วนะสักคำ ใช่ ก็ไม่เลว อ๋อ มันเผ็ด เผ็ดสุดๆ ไม่ ฉันไม่อยากกินเค้กนี่อีกแล้วอะ แหกก่อนงั้นเหรอ นั่นมียุติธรรม งั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาของวงล้อแห่งการลงทัณฑ์โอ้ไม่นะโอ้ใช่สิ หมดเลย ซอสพริกซาบาสโก้เหรอ ไม่จริง แค่นี้เค้กของแอนก็เผ็ดจะแย่แล้ว ตอนนี้มันจะกลายเป็นเผ็ดขั้นสุดเลย แอนที่น่าสงสาร แล้วเธอจะกินมันได้ยังไงนะ ว้าว เค้กนี่มันกำลังลุกเป็นไฟเลยจากความเผ็ด แต่ยังไงฉันก็ต้องกินอยู่ดีนะ ตั้งสติหน่อยแอน เธอทำได้ ก็แค่รีบๆกินมันซะ
Let's go!
เร็วเข้า กินเร็วๆเลย ทีละชิ้นทีละชิ้น ว้าวดูเหมือนว่าบริตนี่จะประเมินความสามารถของแอนต่ำไปนะ เธอแข็งแกร่งมากเลย ว้าว เร็วเข้าเหลืออีกไม่เยอะแล้ว โอ้โห เธอทำได้จริงๆ เก่งมากเลยแอน โอ้ดูเหมือนว่าความเผ็ดกำลังจะปะทุออกมาแล้วล่ะ โอ้ ระวังนะเธอกำลังเผ็ดพุ่งไปแล้ว อะไรกัน ฉันจับเธอได้โอ้ไม่ ไม่ใช่เค้กของฉันนะ โอ้ไม่ ใครก็ได้เธอเรียกหมอที หรือว่าเรียกรถดับเพลิงดีกว่านะ เราต้องการความช่วยเหลือด่วนเลย แอนระวังด้วย โอ้ทุกคนโอเคไหมบรินี่ล่ะ แอนเธอโอเคไหม ใช่แล้ว เธอควรจะระวังกับของเผ็ดๆแบบนี้นะ โอ้และเค้กของบรินี่ก็พังหมดเลย
Sorry.
แต่ก็ยังมีเหลืออยู่นะ ก็อย่างที่รู้ว่าดีกว่าไม่เหลืออะไรเลยล่ะ สาวๆพร้อมสำหรับรอบที่สองแล้ว งั้นก็มาหมุนวงล้อเลยบริตนี่ แล้วขอให้เธอโชคดีนะ เหมือนจะไม่เท่าไหร่อะวาซาบิ นั่นมันโหดสุดๆเลย มันไม่ใช่ของหวานด้วยซ้ำ แถมยังไม่เหมาะกับการแต่งหน้าเค้กแน่นอน แต่บางทีบริตนี่อาจจะชอบก็ได้นะ เอาล่ะตาเธอแล้วล่ะแอน โอ้ เธอโชคดีสุดๆเลย สองอย่างในครั้งเดียว ช็อกโกแลตแท่งแล้วก็นูเทลล่า ของอร่อยทั้งนั้นเลย ก็แอนเธอน่าจะเริ่มได้แล้ว ก่อนอื่นเราจะใช้นูเทลล่า
Yummy.
แล้วใครจะปฏิเสธที่ลองสักนิดล่ะ หวานอร่อย ดูเหมือนว่าแอนจะมีแผนดีๆแล้วล่ะ อะไรล่ะ ช่างก่อสร้างแล้วเหรอ เธอจะทำอะไรนะแอน อ้าวดูเหมือนว่าทุกอย่างจะชัดแล้ว แอนจะสร้างเค้กในฝันของเธอด้วยนูเทลล่าและช็อกโกแลตแท่ง ก่อนอื่นเราจะใส่นูเทลล่า แล้วก็ใช้ลูกกลิ้งเกลี่ยให้เท่ากัน ดังนั้นแหละ เก่งมาก จากนั้นก็ใช้ตลับเมตรวัดขนาดให้เป๊ะ แบบนั้นแหละ แล้วก็มาต่อกันด้วยช็อกโกแลตแท่ง เราจะแปะมันให้รอบเค้ก แบบนี้ แล้วก็ด้านบนด้วย ว้าว บริตนี่จ้องเค้กของแอนตาไม่กระพริบเลย เอาล่ะ ถึงเวลาของเธอที่ต้องแต่งเค้กแล้วนะ ใช่ แต่เป็นเค้กรสวาซาบินะ แน่นอนน่าสนใจดี โอ้ มันมีเยอะมากเลย เหมือนขาดอะไรไปบางอย่างอะบริตนี่มีไอเดียดีๆแล้วล่ะ เธอกำลังจะขโมยอะไรหรือเปล่านะ เธอกำลังจะทำอะไรนะบริตนี่ ใช่แล้วแบบนี้มันง่ายกว่าที่คิดเลย เก่งมาก นี่แอน เธอกำลังทำอะไรนะเธอน่าจะมองสักหน่อยนะ โอ้ไม่นะ เธอกำลังกินวาซาบิเข้าไป เธอต้องมีสติมากกว่านี้นะเวลาทำงานโดยเฉพาะเวลาพักกลางวันน่ะ ใช่แล้ว แอนไม่ชอบให้ใครมาแหย่มด้วยนะ งั้นก็บริตนี่ถึงเวลากินเค้กรสวาซาบิของเธอแล้ว กินให้อร่อยนะ มันน่าสะอิดสะเอียนมาก ไม่เหมือนเค้กของแอน และดูเหมือนว่าเธอจะเริ่มกินแล้วล่ะ โอ้ น่ากินสุดๆเลย ใช่ คนแถวนี้ก็อยากลองเค้กแบบนั้นบ้าง บริตนี่ เธอคงได้แต่จินตนาการแหละว่าเค้กของเธออร่อยเหมือนเค้กของแอนไง เอาล่ะ มาลองสักชิ้นเลย ดูเหมือนว่าเขาไม่อยากจะแบ่งนะ และภายในไม่กี่วิสาวๆก็เกือบจะกินหมดแล้วบริตนี่กำลังกินชิ้นสุดท้ายแล้วล่ะต้องเผ็ดมากแน่ๆเลย เราต้องกินอะไรล้างปากด่วนแล้วล่ะ โทษทีนะแอน บางอย่างบอกฉันว่าแอนจะไม่ปล่อยไปง่ายๆ เตรียมตัวให้พร้อมนะบริตนี่ มันกำลังล้อเธออยู่วงล้อแห่งการลงทัณฑ์ งั้นครั้งนี้จะออกมาเป็นอะไรนะ โอ้ไข่ดิบงั้นเหรอ แย่สุดๆเลย แต่มันอาจจะแย่ได้กว่านี้ก็ได้นะ จริงไหม บางทีบริตนี่จะต้องทนแล้วก็ให้มันผ่านไปเร็วๆล่ะ โอ้
Oh no!
เข้าหน้าจังๆเลย
Gross!
ดูเหมือนว่าแอนจะสะใจสุดๆละ ว้าว ตอนนี้บริตนี่ก็มีไข่ทั้งชามบนหัวเลย เลอะเทอะที่สุดเลย บางทีหลังจากกินวาซาบิเค้กเนี่ยอาจจะไม่แย่เท่าไหร่มั้ง รอบที่3เริ่มได้ งั้นครั้งนี้มีอะไรรอสาวๆอยู่นะ เดี๋ยวเราก็ได้รู้กันแล้ว งั้นแอน เธอได้อะไรล่ะ ว้าวลูกกวาดเปรี้ยวจี๊ดโอ้ถึงมันจะเปรี้ยวแต่มันก็หวานในเวลาเดียวกัน ฉันสงสัยจังมันจะเข้ากับเค้กไหม ตอนนี้ก็ตามบริตนี่แล้ว ฉันหวังว่าเธอจะโชคดีนะ อะไรนะ อาหารแมวเหรอนี่มันตลกร้ายหรือไงกันแม่อาจจะชอบหน้าเค้กอาหารแมวแต่สำหรับคนมันชวนอ้วกสุดๆเลยล่ะ ทำไมมันเปิดไม่ออกอะเราเข้าออกสิ ส่วนแอนไม่มีปัญหาสักนิด ว้าว ระวังนะบริตนี่ ส่วนเธอจะไม่เหลือวัตถุดิบหลักให้เลยกินแล้วนะ ว้าวดูขนมของแอนสิ น่ากินมาก แล้วก็ยังมีกลิ่นหอมกว่าอาหารแมวเยอะเลย โอ้ฉันอยากจะลองแล้วล่ะ ฉันจะลองชิ้นหนึ่งก่อน โอ้ย เปรี้ยว แต่ก็ อร่อยอะ ฉันไม่อยากลองอะไรทั้งนั้น โอ้ย แค่ดมก็ไม่ไหวแล้ว
Let's go!
ก็นะแอน ถึงเวลาตกแต่งเค้กของเธอด้วยขนมนั่นแล้ว ว้าว ดูสีสันสดใสของมันก่อนสิ และแน่นอน เค้กนี่มันต้องออกมาอร่อยสุดๆแน่ เยี่ยม เก่งมากแอน ตอนนี้เธอก็ลองได้แล้วล่ะ นี่บริตนี่ จริงๆ เธอก็มีเค้กของตัวเองเหมือนกันนะ แบบนั้นแหละ ไม่บริตนี่ ใส่ไม่ต้องยั้งเลย เรามีเป็นกล่องเลยนะ
Oh my god.
เราต้องใส่ให้หมด เยี่ยมมาก ใช่แล้ว นี่แหละเหมือนภูเขาของอาหารแมวเลย เดี๋ยวเธอจะกินมันยังไงนะ ส่วนแอนก็เพลิดเพลินกับเค้กของตัวเองณจุดนี้เขาไม่เหมือนอะไรแล้วล่ะ ส่วนเธอก็ต้องกินเหมือนกันแล้วนะบริตนี่ เริ่มจากชิ้นเล็กๆก่อนละกัน รสชาติชวนอ้วกสุดๆเลย นี่เจ้าแมว แกมาในนี้ได้ยังไง แกอยากกินอะไรอร่อยๆไหม เก่งมาก ฉลาดมากเลยเจ้าเหมียว เป็นแผนที่ไม่เลวเลยบริตนี่ โอ้ดูเหมือนว่าแอนจะกินลูกกวาดเปรี้ยวมากเกินไปนะ ระวังด้วย ดูเหมือนว่าแอนจะไม่ถูกกับเพื่อนใหม่ของบริตนี่ โทษทีนะแต่อาหารนี่มันสำหรับเธอ เค้กของบริตนี่ก็ชวนคุยอ้วกจริงๆแหละ ส่วนแอนนี่โชคดีสุดๆ ว้าว ดูเหมือนว่าความเปรี้ยวกำลังทำงานแล้ว ฉันไม่แน่ใจว่าเธอกำลังรู้สึกดีหรือแย่ ให้ช่วยไหม เยี่ยมเลย นี่แหละโอกาสของฉันแล้ว เจ้าเหมียวก็กลับมา อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ โอ้เธอรู้สึกดีขึ้นไหม ใช่ ฉันว่าแอนรู้แล้วว่าบริตนี่ไม่เล่นตามกฎนะ งั้นก็ถึงเวลาของวงล้อแห่งการลงทัณฑ์หมุนเลยบริตนี่ ตอนนี้เราจะได้รู้ว่าอะไรรอเธออยู่ อ๋อไม่จริงนะไม่ใช่ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในวงล้อแห่งการลงทัณฑ์ก็คือเอาหน้าจุ่มเค้ก ไม่เป็นไรนะบริตนี่ อย่างน้อยเจ้าแมวก็กินอาหารเกือบหมดแล้วใช่ไหม
What's the matter with you?
เธอชอบวิดีโอนี้ไหม งั้นแชร์มันกับเพื่อนๆของเธอ กดไลค์และคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ